สำนวนที่ฟ้องไปแล้วเนี่ยจนถึง อัยการฟ้องมาที่จะดู ภายหลังทั้งหมดเลย ถ้าเราเปิดเผยทั้งหมดเลยเนี่ยระเบิดธนาคารทุกแห่งในยะลาเลยประมาณ8แห่งคนร้ายที่วางระเบิดเนี่ยก่อนที่จะวางระเบิดก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้คนร้ายนี่คุยกับพยานคนนี้ แล้วก็ตามหาพยานคนนี้ พอตามหาเสร็จปรากฏว่าเป็นนักเรียน ชั้นเดียวกันกับเขา ผมก็เอามาสอบเป็นพยาน พอสอบเป็นพยานเสร็จเราก็ปกปิด แต่สุดท้ายก็ฝ่ายคนร้ายรู้ก่อนที่จะขึ้นก่อนที่จะฟ้องเนี่ยพยานคนนี้ถูกยิงตายนี่ขนาดเราปกปิดอย่างดีเลยนะ แล้วเป็นประจักษ์พยานที่สำคัญมากเลย เพราะฉะนั้นเราสอบทันก็จริงเราสอบปากคำไว้ได้ก็จริง แต่ พยานคนนี้ถูกยิงตายที่ระหว่างเดินทางกลับบ้านทั้งที่ว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะ เพราะฉะนั้นนี่แค่ส่วนหนึ่งนะที่เกิดขึ้นใน3จังหวัด ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ